รักในงานที่เราทำนะ
ค่ะ
พยายามถ้าเราไม่รักเนี่ย เราก็พยายามรักมันนะ คือถ้ารักมันนะ มันจะไม่เหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อยมากก็จะเหนื่อยน้อย
อืม
เหนื่อยน้อยก็จะไม่เหนื่อยเลย
ค่ะ
เหมือนคนที่รักกัน ทะเลาะกันเรื่องใหญ่ก็กลายเป็นเรื่องเล็ก พอเรื่องเล็กก็ไม่เป็นเรื่อง
อืม
แต่ถ้าคนไม่รักกันเรื่องนิดเดียวก็เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรักเพื่อนร่วมงานในองค์กร รักผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องรักกัน
ค่ะ
รักคนในองค์กร รักหน่วยงานของเรา แล้วเรา แล้วเราก็จะมีความสุขนะ ทำแบบไม่รู้จักเหนื่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการคุยสบายเรื่องใกล้ตัววันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาพูดคุยกับหนึ่งคนเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนต้นแบบนะคะในเรื่องของการเตรียมตัวหลังวัยเกษียณค่ะเขามีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะเชื่อว่าทุกๆคนค่ะเมื่อถึงวันหนึ่งก็จะถึงวัยเกษียณเช่นกันรวมถึงดิฉันเองด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณวาสนาไข่แก้วนะคะเรื่องของการเตรียมตัวหลังวัยเกษียณค่ะวันนี้อยู่กับท่านแล้วค่ะคุณวาสนาไก่แก้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกคุณพี่วาดนะคะ
สวัสดี ค่ะ ยินดีเลยค่ะส่วนใหญ่มีเขาเขาเรียกป้า
ค่ะ
เรียกพี่นี่ดีใจมากค่ะ
ค่ะคุณพี่คะก่อนวัยเกษียณค่ะมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ เอ่อ เรื่องการเตรียมตัวนะคะ ถ้าจะบอกกันตามตรงก็คือว่า ถ้าเราจะมาเตรียมตั้งแต่วัย วัยใกล้เกษียณเนี่ย มันน่าจะไม่ทัน
ค่ะ
คือถ้าเราเริ่มทำงานเนี่ย เราควรจะต้องวางแผนเลย บอกกับตัวเองว่าตั้งเป้าหมายกับชีวิตเลยว่าเราต้องการมีเงินเก็บเท่าไหร่ เราต้องการจะทำงานจนถึงอายุเท่าไหร่ เพื่อให้ เอ่อ มันเป็นแรงกระตุ้นเราอะนะ
ค่ะ
ถ้าเราต้องการมีเงินเก็บเยอะๆ เราก็ออมเยอะ ถ้าเรา อืม อยากสนุกวันนี้ มีความสุขวันนี้ ก็ใช้ไป แล้วก็เหลือก็ออม
ค่ะ
ก็ ก็แล้วแต่ชีวิตคนไม่เหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวเนี่ย ก็ถูกปลูกฝังมาให้เรื่องการประหยัดมัธยัสถ์ อยู่อย่างพอเพียง ไม่ได้ฟุ้งเฟ้อ ไม่ได้อะไร ก็เก็บออมมาเรื่อยๆ เอ่อ โชคดีที่เราทำงานของกรมประชาสัมพันธ์นะนะ มันจะมีแบบว่า
ค่ะ
มีบ้านพักมีอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละคนก็จะปลูกผัก ปลูกอะไรเนี่ยอยู่ในรั้วอยู่ในอะไรก็
ค่ะ
ก็มันก็ช่วยให้ประหยัดรายจ่ายไปเยอะเรื่องพวกนี้
อืม เรียกได้ว่าในช่วงของการทำงานก็มีการเตรียมการมาอย่างดี
ค่ะ
มีการเก็บออมใช้ชีวิตอย่างพอเพียงค่ะ
ใช่
แล้วพอถึงวันหนึ่งค่ะที่จะต้องเริ่มเข้าสู่วัยเกษียณจริงๆค่ะ มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ค่ะ เอ่ออย่างที่บอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่การวางแผนเรื่องการเงินเนี่ยนะคะโดยส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ
คือเราเราไม่มีความรู้ด้านการเล่นหุ้นการลงทุนอะไรที่มันมีความเสี่ยงอะไรเยอะๆเนี่ยเราเราไม่มีความรู้เราก็ไม่กล้าเสี่ยง
ค่ะ
คือเราก็จะเอาแบบง่ายๆก็คือ ทำประกันชีวิต ส่วนหนึ่งคือมันเป็นการสร้างความมั่นคงในชีวิตเรากับคนข้างหลังที่ สมมุติว่าเราไม่อยู่แล้ว เขาก็จะได้มีความมั่นคงตรงนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือ ข้าราชการทุกคนเนี่ยเราต้องเสียภาษี
ค่ะ
ถ้าเกิดเราทำประกันชีวิต เราก็เอาเงินส่วนหนึ่งที่มาลดหย่อนการเสียภาษี
อืม
คือ พอเราไม่ต้องเสียภาษีหรือเสียภาษีน้อย มันก็ทำให้เรามีเงินเหลือออม
ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเลยนะโดยส่วนตัวนะตอนนี้มี หกเจ็ด
อืม
กรมธรรม์นะทำมาเรื่อยๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ซื้อพันธบัตร
ค่ะ ก็ค่ะ อืม
ตั้งแต่ทำงานแรกๆแต่เมื่อก่อนเนี่ยเอ่อเงินเดือนเอ่อค่าตอบแทนค่อนข้างจะสูงแต่ตอนนี้ดอกเบี้ยมันค่อนข้างจะต่ำเราก็เอาไปลงทุนซื้อสลากออมสินซื้อสลากธกสอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อ
ค่ะ อืม
ก็เอาไว้เสี่ยงอะนะคือเป็นเป็นการเสี่ยงที่
ค่ะ
ที่เราไม่เสียที่เราไม่เสียเงินต้นทุนถ้าเราไปซื้อหวยไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมันก็หายไป
อืมค่ะ
คือใครๆก็ คนไทยอะนะชอบชอบมีความเสี่ยงแต่เราเสี่ยงแบบไม่ขาดทุน
ค่ะ อืม
อ่าอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะเรียกได้ว่าเรื่องของการเงินก็มีการเตรียมตัวอย่างดีนะคะนอกจากจะมีการประหยัดอดออมแล้วก็ยังมีการเอาเงินเนี่ยไปซื้อพันธบัตรตามธนาคารต่างๆที่เอ่อเรียกได้ว่าเขาอาจจะมีการ
ค่ะ
ปันผลตอบแทนให้กับเราได้
ค่ะ
แล้วในเรื่องของการเอ่อดูแลเรื่องของอาหารค่ะแน่นอนว่าพอวัยเกษียณแล้วสุขภาพตามมาแน่นอนเรามีการเตรียมตัวในเรื่องของการกินและการรักษาสุขภาพอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเรื่องสุขภาพเนี่ย คือจริงๆต้องต้องดูแลมาตั้งแต่วัยหนุ่มวัยสาวอะนะ
ค่ะ
คืออย่าอย่าไปอย่าไปเบียดเบียนตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยบางคน อาจจะ เอ่อสูบบุหรี่ดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ยถือว่าถือว่าทำร้ายตัวเองเบียดเบียนตัวเอง
ค่ะ
โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนโสดเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องคิดในระยะยาวว่าเราไม่มีลูกไม่มีอะไรที่จะมาดูแลเราเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นอย่างดี
ค่ะ
ก็เริ่มออกกำลังกายมาตั้งแต่ตั้งแต่ทำงาน ใหม่ๆแล้วก็ไปเดินไปออกกำลังกายอยู่กับสนามคือที่ทำงานเนี่ยก็จะอยู่ไม่ไกลหรือว่าในที่ทำงานเรามันก็จะมีที่ให้เดินให้อะไรอยู่แล้วเราก็ออกกำลังกายโดยการเดินแล้วก็เล่นโยคะ
ค่ะ
ปั่นจักรยาน เออจักรยาน เออเล่านิดนึงไปไปตอนย้ายไปแม่ฮ่องสอนครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
เอาจักรยานไปหนึ่งคัน แต่ไม่มีเกียร์
อืม
ไปไหนไม่รอด
แล้วทำอย่างไรคะหลังจากนั้นอ๋อ
เลยต้องซื้อใหม่ ตอนแรกก็เออ เอาเอาเอาของหลานของอะไรไป ก็เอาไปปรับเกียร์มา ตอนหลังก็ซื้อซื้อใหม่เลยสามสิบเกียร์
ค่ะ
ตอนนี้จะขึ้นเนินไหนก็สบาย ก็
อืม
มัน มันเป็นการออกกำลังกายด้านหัวใจด้านอะไรที่เราให้มันต่อเนื่องอะ
ค่ะ
ยังไงก็ได้ ซึ่งแบบว่า
อืม
ถ้าอยู่แม่ฮ่องสอนปั่นจักรยานดูมัน slow life นะ แต่ถ้า
ค่ะ
อยู่อย่างนี้นะ บางทีปั่นไปเนี่ยหมาวิ่งไล่
ค่ะ
เราต้องหาหาที่ที่มัน ก็เลยเลี่ยงไปปั่นในชายทุ่งกลางปั่นเข้าไปในกลางทุ่งนาเลย
อืม ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องดูว่ารถอะไรที่มันไม่เยอะ
อืม
ก็ก็จะปลอดภัย เคยปั่นแล้วโดนหมาไล่นี่แบบแบบ
ค่ะ <chuckles> ต้องปั่นหนีใช่ไหมคะ
คือคือไม่รู้ว่าแรงเรามาจากไหนเนาะแบบปั่นสุดชีวิตเลย คือ
ค่ะ
คือถ้าล้มเนี่ยมันก็คงเกิดอุบัติเหตุแต่แบบ
อืม
รอดมาได้ก็อู้
ค่ะ
หัวใจได้ทำงานอย่างหนักเลย
อืม
ออกกำลังกายเนี่ย
ค่ะ
โยคะเนี่ย คือจริงๆก็เล่นมานานนะ แต่พอพอเรากลับมาอยู่บ้านเนี่ย มาดูแลพ่อแม่
ค่ะ
ก็ก็ห่างหายไป แต่ตอนนี้เรามีเราไม่ได้ดูแลพ่อแม่แล้ว พ่อแม่จากไปแล้วเนี่ยเรามีเวลามากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็มาทุ่มเท คือตอนนี้ ชีวิตหลังเกษียณ ซึ่งปัจจุบันนี้ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายเป็นหลัก
ค่ะ
ใครจะมาชวนไปไหนเช้ามาก
<chuckles>
อะไรถ้าเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยง เพราะว่าเราดูทางช่องหมายเลขเจ็ด ทีสปอร์ตเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีนำออกกำลังกายทุกเช้า
อืม
ตอน เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงเนี่ยเราก็ทำตามเขา
ค่ะ
อะไรที่มันยากเกินไป เราก็ไม่ต้องทำ
อืม
อะไรที่คือเราเราเราอย่าไปฝืนร่างกายเราว่าเราต้องทำได้อย่างเขาไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
แต่ขอให้ได้ต่อเนื่องวันละ
อืม
ครึ่งชั่วโมง
ค่ะก็เรียกได้ว่าตื่นเช้ามาออกกำลังกายค่ะแล้วอย่างตอนนี้ค่ะเราอยู่ในสวนที่อยู่ในบ้านของคุณวาเอ่อของคุณพี่วาดนะคะ แล้วการดูแลสวนค่ะตอนเช้ามีตื่นมารดน้ำต้นไม้หรือว่าได้มาเดินรอบสวนออกกำลังกายในสวนอย่างไรไหมคะ
เช้าตื่นมาเนี่ยก็ประมาณก่อนหกโมงอยู่แล้ว พอเริ่มเริ่มสว่างก็จะเดินดูต้นไม้
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้ารดน้ำเนี่ยช่วงนี้มันเพิ่งจะหมดฝนไปเนี่ยเราก็ดูเฉพาะต้นที่เราปลูกใหม่
ค่ะ
ก็มีกล้วยที่ปลูกเพิ่ม แล้วก็ผัก มีคะน้า มีถั่วฝักยาว มีบวบ มีกระเจี๊ยบเขียว ซึ่งไม่ได้เยอะนะ อย่างละหลุมสองหลุม ก็ก็จะเดินดูต้นไม้รดน้ำต้นไม้
ค่ะ
พอถึงเจ็ดโมงครึ่งก็อย่างที่บอกเราก็ต้องมาอยู่หน้าจอทีวี
อืม
แล้วก็ออกกำลังกายตามเขา
ค่ะ
พอแปดโมงก็มาเตรียมเรื่องอาหาร ซึ่งอาหารก็ ก็ก็เน้นผักอะนะ เพราะว่าวัยอายุมากแล้วก็ต้องกินผักให้มันมาก
ค่ะ
ก็บางทีก็เก็บตำลึงแถวๆนี้แหละ
ค่ะ
เอ่อตอนที่หน้าฝนเยอะๆ มีน้ำขังอะไรเนี้ย ผักบุ้งก็จะงาม ก็เก็บผักบุ้งแถวนี้แหละ
อืม ค่ะ
ก็เลยว่าตังไปใช้อะไรเนี่ย ไม่ไม่มีรายจ่ายแบบน้อยมากนะเกษียณเนี่ยรายจ่ายน้อยมาก
<chuckles> ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นวัยเกษียณที่มีความสุขนะคะ ตื่นเช้ามาออกกำลังกาย
ค่ะ
รดน้ำต้นไม้ แล้วก็เก็บผักตามฤดูกาลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่นี้คุณพี่บอกว่ามีการปลูกต้นมะละกอ
ค่ะ
ต้นกล้วย
ค่ะ
อันนี้ปลูกเอง มันปลูกยากไหมคะ แนะนำวิธีการปลูกสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
กล้วยเนี่ยปลูกง่ายมาก กับมะละกอเนี่ย เราตั้งใจปลูกแต่ทำไมมันมันมันไม่เติบโตอย่างที่เราเราต้องการแต่พอเวลาแบบว่าเรากินลูกไหนอร่อยเราก็เนี่ยเอาเม็ดไปโยนไปโยนเดี๋ยวไปดูได้
ค่ะ อืม
งอกงามเจริญเติบโตดีมาก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ค่ะ
คือต้องต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ คือจริงๆการเกษตรความรู้ด้านการเกษตรก็น้อยมากนะ
ค่ะ
แต่พอเกษียณแล้วพอเรามีเวลาว่างก็ดูใน TikTok ว่า
อืม
เราจะต้องทำยังไงกล้วยต้องเอาไว้กี่ใบต้องอะไรยังไงเนี่ยก็ก็ได้ความรู้จากพวกนี้คือเกษียณแล้วก็ไม่ใช่ว่าหายใจทิ้งไปวันๆคือต้องเรียนรู้อะไรตลอดเวลานะเพราะว่าสังคมมันมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการดูแลสุขภาพเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องสุขภาพอะนะเรื่องนอนให้เต็มที่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
งานกลางคืนงานดึกๆเนี่ยก็ก็ไม่มีอยู่แล้วตอนนี้เออไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปงานเช้ามากถ้ากระทบกับการออกกำลังกายถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไป
ค่ะ
ถ้าถ้าจำเป็นจริงๆก็ค่อยไปอย่างวันพระแทนที่เราจะไปวัดเราก็ใส่บาตรแทนหน้าบ้านก็ก็แค่นั้นก็ถึงเวลาเราก็มาออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
อาหารเราก็เน้นเน้นผักเป็นหลักคือเป็นคนชอบชอบผักอยู่แล้วแต่พอถึงวัยนี้มันไม่ต้องเน้นเรื่องความอร่อยอะนะ
ค่ะ
เอาไอ้ที่มันมีประโยชน์มากกว่าบางทีถูกใจก็ถูกต้องเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
จะจะเลือกอะไรคือบางทีคนเรารู้หมดแหละเนาะ
<chuckles> ค่ะ
อะไรมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรแต่ทำไม่ได้
อืม แล้วอย่างผักที่เราปลูกผลไม้ที่เราปลูกแล้วค่ะ เรามีการไปแบ่งปันชุมชนหรือไปช่วยเหลือชุมชนอย่างไรไหมคะ
คือจริงๆเนี่ยของเราเนี่ยมันก็มีแต่ไอ้ด้วยความอยู่คนเดียวมันก็ไม่ทัน
ค่ะ
ทานไม่ทันก็ก็ไปแบ่ง
ค่ะ
ญาติพี่น้องเนี่ยแบ่งอยู่แล้วแต่บางทีเออที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีกล้วยมีอะไรออกเยอะญาติพี่น้องเราก็ปลูกอะไรแถวๆเนี้ยนะ
ค่ะ
เราก็เอาไปให้ที่โรงพยาบาลบ้างเพราะว่าเราคิดว่าตอนที่เราพาแม่ไปโรงพยาบาลไปเจาะเลือดเนี่ยคือมันยังทานอะไรไม่ได้พอเจาะเลือดแล้วเนี่ยถึงจะทานอะไรได้เราก็นึกถึงตรงนี้ว่าเออคนไข้เขาก็น่าจะมีความต้องการอย่างนี้ก็ไปประสานกับทางทางโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลเขาก็เลยเอาตู้ปันสุขซึ่งเคยทำไปแล้วแล้วเก็บไปแล้วเนี่ยก็เอามาตั้งใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ
เวลาเราเออก็มีญาติบอกญาติว่าเออถ้ามีกล้วยเยอะก็เอาไปวางให้หน่อยนะแล้วก็มาเก็บเงินที่เรา
อืม ค่ะ
แล้วบางทีก็เอาไปให้ที่โรงเรียนซึ่งมีศูนย์เด็กเล็กมีอะไรเนี่ยกล้วยมันก็น่าจะมีประโยชน์ก็
ค่ะ อืม
ก็เป็นโรงเรียนเก่าเราแล้วก็โรงพยาบาลที่เราใช้บริการอยู่อะไรมันก็เห็นหน้าเห็นตาอะไรกันคุ้นเคยกันอยู่เงี้ย
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่ามีการเตรียมตัวอย่างดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน สุขภาพ แล้วก็มีการช่วยเหลือชุมชนอีกด้วยค่ะ แล้วนอกจากสิ่งเหล่านี้ค่ะ ถ้าคุณพี่วาดมีโอกาสได้บอกกับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ค่ะว่าชีวิตหลังวัยเกษียณไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้ามีการเตรียมตัวอย่างที่ดี ถ้ามีสิ่งที่สามารถบอกคุณผู้ชมได้ อยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมบ้างคะ
คือจะบอกว่าเราไม่ได้ยึดติดกับอะไร ไม่ไม่ว่าตั้งแต่เราจะเกษียณหรือไม่เกษียณ
ค่ะ
คนที่เกษียณแล้วยังหาความสุขไม่เจอเนี่ย ส่วนหนึ่งเขาอาจจะติดยึดอยู่กับตำแหน่ง
ค่ะ
ซึ่งพอถึงเวลาถึงเวลาหนึ่งพอมันไม่มีตำแหน่งไม่มีลูกน้องอะไรเงี้ยเขาอาจจะทำใจไม่ได้ คือเรื่องเรื่องอย่างนี้มันต้องยอมรับทำใจให้ได้ทำใจให้ได้แล้วทุกอย่างจะดี
ค่ะ ค่ะ อืม
ยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในสิ่งที่มันจะเป็น
ค่ะ
แต่เราเราต้องไม่ไม่ไม่ติดติดยึดกับเรื่องพวกนี้คือผู้ใต้บัญชาลูกน้องอะไรเงี้ยเราก็เหมือนพี่น้องเหมือนญาติอะไรกับเราถึงแม้เกษียณไปแล้ว
ค่ะ
เราก็อาจจะยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนญาติไปมาหาสู่กันอะไร ไม่ใช่ว่าพอเกษียณไปแล้วไม่รู้จักกันอะไรมันก็ไม่ใช่
<chuckles>
ถ้าอย่างนั้นมันก็ก็ก็จะไม่มีความสุข
ค่ะ ค่ะ อันนั้นเป็นเรื่องของการเตรียมตัวทางด้านจิตใจว่าถึงแม้ว่าเวลาทำงานเราก็ทำงานอย่างเต็มที่มีเอ่อผู้ใต้บังคับบัญชา มีหัวหน้า มีเจ้านาย มีลูกน้อง มีเพื่อนร่วมงาน นั่นคือวัยทำงาน วัยหลังเกษียณแล้วคุณพี่ก็มีการเตรียมตัวในเรื่องนี้อย่างดีว่าหลังเกษียณแล้วก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ในเอ่อองค์กรที่เคยร่วมทำงานด้วยกันมา
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปเป็นสมาชิกชมรมผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปรับหน้าที่รองประธานชมรมผู้สูงอายุ ก็จะมีสังคมอีกสังคมหนึ่งซึ่งไว้ใกล้เคียงกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือก็ไปเล่นเกมไปออกกำลังกายอะไร คือเราก็มีสังคมของเราเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ติดต่อกับใครเลยก็ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเรามีกำลังมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ช่วยเหลือใครได้ก็น่าจะช่วยนะ คือโลกมันจะได้น่าอยู่อะเนาะ แบ่งปันกันช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้มีการบอกว่าได้ไปร่วมกับชุมชนไปทำอะไรอย่างไรบ้างคะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังสักนิดหนึ่งเผื่อว่าวันหนึ่งต้องเกษียณเหมือนกันค่ะได้ฟังวันนี้แล้วเอ้ยเดี๋ยววันหนึ่งถ้าเราเกษียณเราอยากจะทำแบบนี้บ้างเนี่ยค่ะ
คือตอนนี้ก็ไปช่วยงานหลายๆชมรมไปเป็นสมาสมาชิกสมาคมคนอ่างทอง
ค่ะ ค่ะ
ไปเป็นอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้าน ก็จะบอกพี่ๆน้องๆตลอดว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยเราออกจากบ้านเกิดเราเนี่ยตั้งแต่อายุสิบห้าเพื่อไปเรียนที่อื่น
ค่ะ
ไปเรียนในกรุงเทพพอจบแล้วก็ไปทำงานสามสิบกว่าปีเนี่ย ไปอยู่ที่อื่นหมดเลย กลับมาอยู่ใกล้บ้านก็คือสุพรรณเนี่ยปีเศษๆกลับเข้ามาอยู่บ้านเนี่ยห้าสิบเก้าก็แบบว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรให้ให้บ้านเราเลยอ่ะก็จะบอกคนอื่นว่าถ้ามีอะไรตอนนี้นะมีอะไรให้ช่วยเราว่างแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรให้ช่วยบ้านเมืองเราเนี่ยหมู่บ้านบ้านเราเนี่ยก็ก็พร้อมที่จะช่วยก็ใครให้ทำอะไรก็ทำตอนนี้ก็มีน้องที่เขาทำโอท็อปอยู่เวลาเขาจะไปขายของที่ไหนเขาไม่มีใครช่วยอะไรเนี้ยน้องเขาค่อนข้างจะเอออาจจะอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าเขาประสบอุบัติเหตุแล้วแบบช้าคิดอะไรช้าแต่เขาเป็นคนคิดโน่นคิดนี่เก่งมากอะไรเงี้ยเราก็ไปช่วยเขาแบบคิดเงินทอนเงินอะไรให้เขาอะไรเงี้ยก็ก็ก็ไปช่วยเขาก็ก็จะบอกอยู่ว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยตอนที่น้ำจะท่วมก็ไปบอกเขานะว่าถ้าต้องการคนกรอกกระสอบทรายก็เรียกมานะว่างอยู่อะไรเงี้ยแต่เผอิญอ่างทองก็ก็ยังไม่เข้าขั้นวิกฤตอะไรตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้ท่านนายอำเภอก็จะชวนให้เป็นสมาชิกกาชาด
ค่ะ
ก็จริงๆก็เรียนกับท่านว่าไม่ต้องมีตำแหน่งอะไรก็ได้นะมีอะไรช่วยได้ก็ช่วยหมดท่านก็บอกว่าไม่ได้มีตำแหน่งอะไรก็แค่มาสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็เสียเงินสนับสนุนเสียเงินให้กาชาด
ค่ะ ค่ะเป็นการร่วมทำบุญร่วมบริ่จาค
แล้วก็ ใช ใช่แล้วก็ก็ไปช่วยงานเขาก็ก็โอเคแล้วก็ไปช่วยงานโรงเรียนโรงเรียนเก่าเป็นชมรมศิษย์เก่าอะไรเงี้ยก็ช่วยงานประชาสัมพันธ์ก็ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนของสังคมก็ว่าได้เลยนะคะร่วมทุกกิจกรรมของผู้สูงวัยเลยแล้วอย่างนี้ค่ะถ้าสมมติว่าวันหนึ่งคุณผู้ชมที่กำลังรับชมค่ะวันหนึ่งจะต้องมีการเกษียณมีอะไรอยากแนะนำไหมคะว่าตอนเนี้ยควรทำสิ่งนี้ก่อนที่จะถึงวัยเกษียณ
ค่ะก็นั่นแหละอย่างบอกอย่างที่เล่าให้ฟังว่าการวางแผนของชีวิตเนี่ยมันมันต้องวางแผนตั้งแต่เริ่มเริ่มทำงานโดยเฉพาะเรื่องการเงินเนี่ยนะคะต้องทำต้องวางแผนตั้งแต่เริ่มทำงานว่าเราตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าเราจะต้องการมีเงินเก็บเท่าไหร่แล้วเราก็สะสมอดออมมาเรื่อยๆเอ่อถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยคือคือจริงๆทุกอย่างทุกขั้นตอนมันต้องมีวางแผนตลอดอะนะคือไม่ใช่ชีวิตว่าปล่อยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอมันใกล้จะเกษียณแล้วมันอาจจะกระชั้นชิดเกินไปที่ที่ที่จะวางแผนคือคนที่อายุน้อยถ้าถ้าดูอยู่ตอนนี้ได้เปรียบกว่าคนอายุมากคนอายุมากก็อาจจะไม่ทัน
ค่ะ อืมแล้วในช่วงของวัยทำงานค่ะย้อนกลับไปในช่วงของวัยทำงานนิดหนึ่งมีความรู้สึกท้อไหมคะตอนทำงาน
ก็ต้องมีบ้างเรื่องการท้อเนี่ยแต่ก็จะมีคนบอกว่าท้อได้แต่อย่าถอย
ค่ะ
คือปัญหามันมีไว้แก้ไขมันมีอะไร ไม่ได้มีไว้ให้เราหนีไม่ให้มีแล้ว
ค่ะ
คืออย่างที่เล่าให้ฟังว่าเรามีผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดี ผู้บังคับบัญชาที่ดี คือเราก็ไม่ได้แบบเป็นลูกน้องเป็นอะไรเจ้านายเหมือนเป็นครอบครัวเป็นพี่น้องมันมีอะไรก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันสนับสนุน คือได้คนเก่งด้วยอ่ะได้คนเก่งได้ทำงานร่วมกับคนเก่งคนดีอ่ะมันก็เลยไม่มีปัญหาช่วย support ซึ่งกันและกัน แต่เรื่องท้อเรื่องอะไรเนี่ยมันก็มีบ้างเวลาเราเหนื่อยเนาะแต่ถ้าเรารักในงานที่เราทำนะ
ค่ะ ค่ะ
พยายามถ้าเราไม่รักเนี่ยเราก็พยายามรักมันนะคือถ้ารักมันนะมันจะไม่เหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อยมากก็จะเหนื่อยน้อย
อืม
เหนื่อยน้อยก็จะไม่เหนื่อยเลย
ค่ะ
เหมือนคนที่รักกันทะเลาะกันเรื่องใหญ่ก็กลายเป็นเรื่องเล็กพอเรื่องเล็กก็ไม่เป็นเรื่องแต่ถ้าคนไม่รักกันเรื่องนิดเดียวก็เป็นเรื่องใหญ่
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรักเพื่อนร่วมงานในองค์กรรักผู้ใต้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาต้องรักกัน
ค่ะ
รักคนในองค์กรรักหน่วยงานของเราแล้วเราแล้วเราก็ยังมีความสุขนะทำแบบไม่รู้จักเหนื่อย
ค่ะ ในมุมของคนที่ทำงานแล้ววันหนึ่งก็ต้องเกษียณค่ะ ฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกมีแรงผลักดันที่จะได้ประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะ ไม่ย่อท้อต้องรักเพื่อนร่วมงาน ทำงานอย่างเต็มที่ แล้วในเรื่องของการทำงานค่ะ ข้อคิดที่ได้จากการทำงาน ได้เรียนรู้อะไรในช่วงของการทำงานบ้างคะ
เออคือในงานของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างมีมีอิสระมีความคิดแล้วเราก็ได้อยู่กับข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันทำให้เราได้ได้ต้อง alert อยู่ตลอดเวลาเราจะเราจะหยุดนิ่งอะไรไม่ได้ได้เรียนรู้ได้อะไรต่ออะไรคือมันทำให้เราได้ทันโลกทันเหตุการณ์นะงานของเราอะมันทำให้เราให้เราต้องใช้สมองตลอดอะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะรู้เท่าทันรู้อะไรต่างๆเนี่ยก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่งานทำให้เราเป็นแบบนี้
อืม ค่ะ ก็ในมุมของคนทำงานเนาะ ได้ฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องทำงานอย่างเต็มที่ เพราะถึงวันหนึ่งเราเกษียณเราจะได้เกษียณอย่างสำราญ ได้มีเวลาใช้ชีวิต ได้มีเวลาทำอะไรที่เป็นการพักผ่อนชีวิตบ้าง อย่างคุณที่ว่าค่ะ
คือ งานที่บอกว่าอย่างเต็มที่นะจริงๆทุกคนเต็มที่นะเคยคุยกับเจ้านายนะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าคือเราจะบอกน้องๆว่าเราทำเต็มที่นะแต่ถ้าตัวชี้วัดพี่ตกเนี่ยพี่ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ไม่เป็นไรนะแต่เราเราทำเต็มที่แล้วตัวชี้วัดตกไม่ตายเงินเดือนก็ยังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำเต็มที่แล้วมันมันยังตกมันก็ก็ไม่เป็นไรนะก็บอกกับเจ้านายนะว่าบอกกับน้องๆแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้ไม่เครียดไม่มีความเอ่อทำงานแบบมีความสุขอะแต่เรารู้ว่าเป้าหมายว่าเออมันมีตัวชี้วัดมีอะไรอย่างนี้นะแต่ก็บอกก็ก็จะบอกน้องๆว่าก็ก็ไม่เป็นไรนะถ้าตัวชี้วัดพี่ตกแต่เราทำเต็มที่แล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ช่วยไม่ได้คือมันจะได้ไม่เครียดไงทำยังไงก็ได้อย่าเครียดเพราะว่าบางทีคนที่ทำงานแล้วแบบทุ่มเทจนมากเกินไปแล้วก็ได้มีโรค
อืม ค่ะ
ทำให้เกิดเป็นโรคกับตัวเองเนี่ยนะ
ค่ะ
คือทำแบบไม่ยอมหลับยอมนอนเพื่อที่จะเอาเป้าหมายให้ได้ คือพี่ไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะ
คือเป้าหมายมีตัวชี้วัดมี แต่เราก็ต้องดูแลว่าเออเราเราเราไม่ใช่ไม่หลับไม่นอนเพื่อที่จะให้ได้งานอะไรขนาดนั้น
ค่ะ อืม
เราก็ต้องมันให้ balance กับร่างกายร่างเออเรื่องสุขภาพ balance เรื่องงาน ถ้าคนมีครอบครัวก็ต้อง balance กับครอบครัว ไม่ใช่ไปทำงานแล้วก็ทิ้งครอบครัวไปเลยก็ไม่ใช่
ค่ะ
คือครอบครัวก็สำคัญ งานก็สำคัญ คือทำยังไงจะ balance ให้ได้ เรื่องสุขภาพก็สำคัญ คือไม่ใช่คนเก่งเก่งมหาศาลเลย แต่สุขภาพไม่ดี คุณจะไปมีโอกาสโชว์ความสามารถที่ไหนไม่ได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเนี่ยให้มัน balance กัน บางคนเก่งอายุไม่ทันไรตายแล้วเพราะว่า
อืม
คุณนอนน้อย พักผ่อนน้อย
ค่ะ
ก็อย่างเงี้ย
อืม
ก็ให้ balance ในชีวิต
ค่ะ
เรื่องงานเรื่องครอบครัว เรื่องสุขภาพ
แล้วอย่างในช่วงของการทำงานค่ะ เรามีตำแหน่งไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้า ตำแหน่งใด ๆ ก็ตามค่ะ กับวันนี้หลังเกษียณแล้ว เราไม่มีตำแหน่งงานแล้ว เรามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ใน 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 ในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ เรื่องตำแหน่งอ่ะจริงๆมันเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมา
ค่ะ
สมมุติว่าคุณมีหน้าที่อันนี้ คุณต้องทำอันนี้รับผิดชอบอันนี้
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆมันก็มนุษย์มันก็เหมือนกันหมดละเพียงแต่ว่าเขาสมมุติมา
ค่ะ
คือเราต้องรู้ตัวเราอะนะเขาสมมุติมาว่าให้คุณเป็นแบบนี้ คุณทำหน้าที่แบบนี้ พอคุณหมดหน้าที่คุณก็จบแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ไอ้ความเป็นพี่เป็นน้องอะมันก็ยังมีกันอยู่ ก็ก็ติดต่อกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาน้องเขาไม่ happy ทำงานไม่มีไม่มีความสุขเขาก็อาจจะโทรมาคุย
ค่ะ
อ่าอาจจะต้องการเยียวยา
อืม ค่ะ
เยียวยาจิตใจด้วยการเลี้ยงอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ช่วยได้ support ได้ก็ก็จะประมาณนั้นเออ
ค่ะ เรียกได้ว่าพี่วาดนี่มีการเตรียมตัวชีวิตมาอย่างดีเลยนะคะคุณผู้ชมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินก็ประหยัดอดออมใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เรื่องของการงานก็ทำงานอย่างเต็มที่ ในการทำงานก็มีตำแหน่งก็ทำตามตำแหน่งที่ตัวเองได้รับมา หลังวัยเกษียณแล้วก็ยังมีความรักใคร่เอ็นดูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพื่อนร่วมงานที่ผ่านมา แล้ววัยเกษียณแล้วคุณพี่ก็ยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็ยังได้แบ่งปันชีวิตให้กับคนรอบข้าง มีการแบ่งปันผลไม้ที่ปลูกไปให้กับตามหน่วยงานองค์กรต่างๆ วันนี้ถือว่าได้รับพลังบวกอย่างเต็มที่เลยค่ะ จะต้องเตรียมตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมว่าวัยเกษียณจะเตรียมตัวอย่างไรที่จะมีความสุขแบบคุณพี่วาดนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้รับความรู้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน การเตรียมตัวหลังเกษียณจะเตรียมตัวอย่างไรให้มีความสุขแบบคุณพี่วาสนาไข่แก้วนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการคุยสบายเรื่องใกล้ตัวแล้วค่ะ ดิฉันพร้อมทีมงาน เอ็ม บี ที ภาคกลางขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามลาไปก่อนสวัสดีค่ะ